3 เดือนเป็น 4 เมียทางพี
หลกก้ากะม่วนอีกคือเก่าพี่น้อง ดำไฮ่ดำนากะม่วน
คอยแอ่วหาพ่อบุญตาทุกวันคะนึง
มื้อนี้ม่วนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศแดดอ่อนๆ
เศร้าลำพึง อุ้มลูกคอยสาย บ่เห็นอ้ายต่าวมาสักที อ้ายไป
สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเวิ่นอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิหลกก้าพี่น้อง ดำนาแล้วละก้าเบิด มื้อนี้สิมาหลกก้า หลกก้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
3 เดือนเป็น 4 เมียทางพี
หลกก้ากะม่วนอีกคือเก่าพี่น้อง ดำไฮ่ดำนากะม่วน
คอยแอ่วหาพ่อบุญตาทุกวันคะนึง
มื้อนี้ม่วนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศแดดอ่อนๆ
เศร้าลำพึงหาผัวทุกยาม
พบกับทีมงานม่วนผู้เดียวคือเก่า
คอยทาง หัวใจนางเมียนี้อาวรณ์
ว่าสิเฮ็ดหยังเฮาก็ขาดบ่ได้ก็คือเพลงพี่น้อง
จากย้อนหนีไปนอนอยู่ไสคนงาม โทรบ่ฮับสาย หรือว่าอ้ายหนีเข้าป่าถ้ำ ผัวเอ๋ยเมียบ่ได้ห้าม ถ้าคนงามจะไปด้วยดี บ่เห็นอ้ายมา
ลูกไปทางพี่น้อง
สุดแสนอ้างว้าง ปะถิ่มลูกเมียกลางทาง หัวใจต่างแท้เด้ปีนี้ ผัวบ่มาเฮือน หรืออ้ายเสเตือนหลงเฮือนหลงที่ เดือน 3 กลายเป็นเดือน 4 เมียอยู่ทางพี้แสนทรมาน อุ้มลูกนั่งคอย ใจลอยคิดเห็นแต่หน้า ความดีน้องบ่มีค่า อ้ายขวัญตาคงบ่ต้องการ หรือมีสำรอง ใจสองถิ่มน้องกายผ่าน เมียนี้คอยผัวคืนบ้าน ลูกยังต้องการให้อ้ายกลับมา
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน แดดก็หลกก้าคือเก่าพี่น้อง ม่วนคือเก่า ก้าก็บ่ต้องหลก มันหย่องอย่างเดียว
บ่เห็นอ้ายมา เมียนี่นา สุดแสนอ้างว้าง
หลกก้าไปนำ ฟังเพลงไปนำพี่น้องเอ้ย พอได้ผ่อนคลาย หายเมื่อยไปนำจักหน่อย หลกก้าแล้ว แล้วก็โยะไปนำ บ่ต้องหลกมัน ก้ากะโปดพี่น้อง เบิ่งฮาก เฮ้ย ก้าโปดมันค่อนดุตั๊ว
บ่เห็นอ้ายมา เมียนี่นา สุดแสนอ้างว้าง
ไปเองเลยบาดนี้ มาหลกก้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเพลงไปพร้อม บรรยากาศเช้าๆ
ดี ว่าอ้ายนั้นมีเมียแล้ว แต่ใจยังฮักน้องแก้ว บ่มีแววว่าสิจางหาย ยอมฮับเด้อน้อง ว่ามีเมียอยู่ข้างกาย แต่อ้ายฮักเจ้าสามวัย เฮ็ดจั่งใดอ้ายลืมบ่ลง อาน้อง อ้ายฮู้ผิดศีลและธรรม สิเฮ็ดจั่งใดงามคำ ใจอ้ายบ่ไหวคือน้อง ทุกคืนและวัน
ก้าพี่น้อง
อ้ายนี้
เข้ากับบรรยากาศก้าโปดเลยพี่น้องเอ้ย
สิให้อ้ายเซาคิดน้อง คือสิบ่ได้ดอกนา กานดา เอาจั่งซี้ซะน้อคุณนัว กายอ้ายอยู่กับครอบครัว แต่ใจนั้นน้ออยู่กับคนดี พอมีเวลา สิแอบมาหาน้องทันที ผิดศีลข้อสามข้อสี่ อ้ายนี้สิขอฮับเอ อย่าได้หวั่นเกรง เรื่องกายอ้ายอยู่นำเขา ส่วนใจอยู่กับนงเยาว์ที่น้อง
บ่หลกหลาย เอาหลาย หลายมันขาด เบิ่งนี่เป็นปุยเลย เอาไปหากินมันหยาบ หลกน้อยๆ กล้ามันหยาบ ไปหลกหลายมันขาด เอาดึงมันก็ดึงแฮง หลกน้อย เห็นบ่ เบิ่งขาดจับแน่ มันก็หลกเงินสิขาดเนี่ย มันหลกน้อย แล้วยูทูบมาเฮาบ่ได้ได้ยูทูบนี่
เพชร ค่อย
เติมเมื่อคืนนี้ค่ะ
มาที่ตู้นะ
บ่ได้ไป
แล้วคือว่าเติมมาเก็บลืมเลย
บ่ลืม บ่ลืมเก็บ แต่เงินบ่ยืม ยืม มาคนเดียวเงิน โทรมาถามเจ้า บ่ได้มันหักเงินไปหมดเลย บ่ได้จ้า
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ลงมาครบแล้วพี่น้อง มาหลกกล้ากันเด้อพี่น้องเด้อ สาว อากาศมื้อนี้ก็บ่แดดปานใดพี่น้อง
เออ เวลามันมืดมันส่งได้ว่าต้องการยืมบ่ มันก็จะว่ายืมตึ๊บ มันก็ตกเป็นเงินเฮ็ดเลย
เบิ่งว่าสาวหลกกล้าพี่น้อง เป็นเด้อเนี่ย เออ เบิ่งพุ้น ไวบ่พี่น้องวะ ลูกสาวข่อยหลกกล้า โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วตัวนี้ก็ได้ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว พุ้นพี่น้อง พุ้น มืดครึ้มมาแล้ว หากะเห็นฝนตกพี่น้องเอ้ย ดำนา บาดจากแดดกะแดดเอาพี่น้อง บาดสิตกกะตก บาดจากตกกะแดดแจ๊ดแจงกะตก บาดนี้มืดมาตกแล้วพี่น้อง อันนี้เฮากะกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้อง พี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง ดำนาบาดนี้ลุย สิดำนาแข่งฝนบ่บาดนี้
สบายดี
เอาเป็นว่าลาพี่น้องพี่น้องคลิปนี้เนาะ สบายดี ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ปบก่อน